กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีถองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ สนใจอยากเป็นผู้สนับสนุนติดต่อสอบถามราคากันได้ครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันครับ คลิปนี้ เดี๋ยวพามาชมนะฮะจำปาทองภาพยนตร์ครับผม วันนี้เราอยู่กันที่วัดบ้านยางนะครับ ตำบลลำดวนนะฮะอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม วันนี้ก็ เข้าไปชมในเพจนะครับ เห็นว่าจำปาทองมีงานนะครับ เจ้าแรก ของเขตบุรีรัมย์บ้านผม ใช้ดอก24นะครับ เกี่ยวกับหนังกลางแปลง เดี๋ยวพาไปชมครับว่าวันนี้ พื้นที่ในวัด บิ๊กจำปาทองจะลงได้ชุดไหนป๋าสวัสดีครับผม นี่ของอร่อยอีกหนึ่งร้าน ที่เด็ดที่เด็ด โอ้สวัสดีด้วยครับผม นี่ทีมงานแม่ค้าสุดสวย
ทาแป้งเลยปากก็ยังไม่ได้ทาเลย
<laughs> นี่นะ
ส่งซิกหน่อยก็ไม่ได้อุ้ยสมบ้อมเลยจับมือหน่อย
นี่นี่นี่ใช่ไหม เอาเย้ยจับมือด้วย <laughs> มาวันนี้เดี๋ยวพามาชมนะครับ กับทีมงานบิ๊กจำปาทองภาพยนตร์ครับผม ดอก 24 นิ้วเจ้าแรกนะครับ ของจังหวัดบุรีรัมย์ ที่นำมาใช้นะครับ มาแล้วก็นี่เลยครับผม stand ฉาย โอ้ power แบรนด์ไหนครับพี่น้อง สวัสดีแฟนพันธุ์แท้ทุกท่านด้วยละกันครับ ของบิ๊กจำปาทองด้วยนะครับ tarp ครับผมเมกานะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของโมนิฟายนะครับ นี่พี่น้อง ทีมงานมาตรฐานของบุรีรัมย์อีกหนึ่งทีมงานหนึ่งนะครับ วันนี้พื้นที่น่าจะแคบนะครับพี่น้องนู่นเหล็กอยู่บนรถเต็มเลย จานสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่ power ค่ายไหนครับทำไมยาวจังจาน
ฟาสเทคครับ
ฟาเทค
ของนครปฐมที่อู่
นครปฐม
ใช่
กำลังวัดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้10,000ครับ10,000 วัตต์ใช่
10,000 อาจารย์คาเบต
ขับเบสแท่นละ2
channel ละ
ดอก ก็แท่นละ 4 ดอก
คือ 24 นิ้วนะ
24 นิ้วครับ
<laughs>
กำลังมันก็เหลืออยู่เยอะอีก เยอะอีก เพราะตอนถามเจ้าของแบรนด์เขาบอกว่า มันเหลืออีกเยอะเผื่อไว้แค่นั้นละ3 ดอกเลย
ครับผม
ใช่แต่เราใช้สบาย
ทับ อาจารย์เอามาขับตัวไหน
ขับกลางครับ ครับ
ทั้งหมดเลยไหม
กลางใช่ครับแท่นเดียว
โอ้
แท่นละ6 ดอก ครับ4 แท่นก็24
ถามหน่อยครับผมจำปาทองเล่นกี่ทางจารย์
อะไรครับ
จำปาทองเล่นกี่ทาง 2ทาง
อ๋อสามทางครับสาม
3ทาง อิสระเลย
อิสระ
เบสกลางแหลม
ใช่ ใช่
วันนี้ชมจอกี่เม็ดนี่
อันนี้16 เมตรครับเนื่องจากพื้นที่มันบีบบังคับ
เสียดายเนาะ
ตอนมาครั้งที่แล้วก็หันหน้าไปทางฝั่งนู้น
ตอนนี้โปรเจกต์24 นิ้ว ข้างละกี่ดอกครับผม
ตอนนี้เสร็จแล้ว30
ข้างละ30
ไม่หมายถึงว่า
อ๋อข้างละ
ข้างละ 15ก็เป็น30 ดอกเสร็จแล้วโปรเจกต์จบอยู่ที่42
15
ดอก24 นิ้ว
ก็
ข้างละ21
เสร็จประมาณเดือนไหนได้ชมอาจารย์
ประมาณเดือนไหนเดี๋ยวรออัปเดตในเพจทีเดียว
แต่ตอนนี้คือถ้าเจ้าภาพจ้างเลยจะได้ชมข้างละ
ตอนนี้อยู่ที่งบเจ้าภาพครับถ้างบถึงเราก็สามารถจัดได้30
อ๋อ
ดอกจัดได้
30
ใช่
ข้างละ15
ตอนนี้เสร็จหมดแล้ว
24นะ
24 นิ้วไว้ 7.5
ไม่ใช่ 21นะ <laughs> ดอกที่ใช้ตัวไหนอาจารย์
SA ครับ SA 7.5 ดอกรุ่นใหม่ใหญ่สุดของ SA ครับ
ครับผม ติดต่อสอบถามก็ไปดูที่เพจได้นะอาจารย์เนาะ
ดูที่เพจได้ครับเข้าไปในที่เพจได้เลย
เอา จำปาทองนี่นะครับเล่น3ทางเลยนะครับเหมือนอาจารย์บอกเลย DBX นะครับผมมหาจักรเททุกตัว เครื่องฉายโอ้โหเบิ้ลกี่ตัวอาจารย์
เครื่องฉายยังเป็น Epson ครับ Epson 4 ตัวครับ
<laughs> สว่างตาแตกเลย <laughs> ของแท้เลย
โอเคครับ
โอ้นี่ครับผมโอ้ดูเจ้าเหนื่อยทมหน่อยเนาะ <laughs> สวัสดีด้วยครับผม
กำลังไปดูชิปกันห้างทำอยู่นะ
โอ้นี่กำลังจะทำเพจกันแล้ว
นู่น ใช่
สุดยอดแล้วครับนี่ วันนี้ก็ถือว่าได้มีโอกาสนะครับว่างงานพอดีก็ได้แวะมาชมนะครับบิ๊กใหญ่ของบุรีรัมย์ โอ้นะ เบิ้ลสี่นี่ถือว่าระดับปรมาจารย์นะ ปกตินี่เห็นเบิ้ลสองนี่ก็ถือว่าตั้งหัวยากแล้วนะจำปาทองนี่แถมให้สี่เลย
เบิ้ลสี่มันตาลายเลยนะเวลาเจอเบียดเลยตาลายเลย
<laughs>
ต้องนิ่งๆใช้เวลานิดหนึ่ง
โอ้
เพราะไหนจะเสียงเบสกระแทกเข้ามามันก็จะ
นะครับเอา
นิดๆหน่อยๆ
วันนี้เสียดายเนาะไม่ได้ชมจอใหญ่จอใหญ่สุดกี่เมตรจานของเรา
33 เมตร 50ครับ
33 เมตร 50
อยู่ที่งบประมาณเจ้าภาพแล้วก็พื้นที่
วันนี้ก็
ตามพื้นที่ครับวันนี้
12 ดอกต่อข้างนะ24 นิ้วเจ้าแรกของจังหวัดบุรีรัมย์ที่นำมาใช้นะครับส่วนจังหวัดอื่นไม่รู้ <laughs> ไม่พูดถึงดีกว่า กลางฮอนโหลดครับผมระบบไฟแสงสีเสียงก็นี่เลย นะฮะ วันนี้ติดบีมไหมอาจารย์
วันนี้ไม่ได้ติดบีมครับ
อ๋อปกติมีเนาะ
มีครับจะมีเป็นข้างละ3ครับ
โอ้นี่ครับผม เดี๋ยวขอไปดูรถหน่วยทำไมโหลจังเลยเนี่ย
คันนี้หล่อเป็นพิเศษคันนี้
โอ้คันนี้หล่อจริง รถหน่วยโลมากครับพี่น้องนี่ นานมากครับไม่ได้มานะครับนี่จำปาทองครับสสอดิพงศ์นะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผู้สนับสนุนด้วยนะครับ โอ้รถหน่วย โลครับพี่น้อง นี่นะครับ จำปาทองภาพยนตร์นะครับผม ธิดาสิรินะรถตู้นะครับอันนี้ด้วยนะ ไปพี่น้องมา วันนี้ได้มาชมแล้วสำหรับ24นิ้วนะครับของ บิ๊กจำปาทองดอกก็จะเป็น SA นะครับ อลังการ ท่านเจ้าภาพมีงานก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับนี่นะครับ เสียงกลางหัวจรวด ดอก SA กลางฮอนโหลด โอ้โหอลังการอีกแล้วครับผมโจขนาด16เมตรนะครับวันนี้พื้นที่ไม่พอ มาเดี๋ยวเข้าไปทักทายทีมงานกันหน่อยครับฝั่งนู้น นะครับ นี่สวยงามเลย โอ้จำเรียบสู่จุงกะพองบาทหวัดดีครับผม ไอ้ <laughs> โอ้เธอโอ้ยหนูเชฟกระทะห้าง <laughs> โอ้ผัดหมี่ตะบัดเลย นี่ตะนิงเถาเกซัน
โอ้จุกะจุกะ
หวัดดีครับผม
ครับเขา
วันนี้งานอะไรครับเถาเก
เมื่อ มัน ฉลองพญานาค
เสียดายเนอะพื้นที่วัดไม่พอไม่ได้ดูจอใหญ่เลย
ไม่พอ ไม่ดูจอใหญ่เลยไป พรุ่งนี้
ที่ไหนครับ
24 25 6อยู่อะไรสักอย่างนะ คือพอชัยร้อยเอ็ด
โอ้ไปร้อยเอ็ด
ปิดท้าย งานปิดทองฝังลูกนิมิต
ของเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็เดือนต่อไปก็อัปเดตกันที่เพจเนาะ
ใช่ใช่
วันนี้ใช้เครื่องปั่นไฟกิโลครับป๋า
ไม่ได้ช่างเลย
โอ้ไม่ได้ช่าง
นั่นแหละ
กิโลสิ <laughs>
ป้า เจ้าเตอ อันนี้ 125K เปิดตัว30
นะ
ดอกวันที่14 เมษายนเด้อ
ที่ไหนครับ
เอ้ยนะที่ไปซ้ายนะไป ตำบลตั้งใจบ้านตั้งใจ
โอ้สุรินทร์บ้านเรา
บ้านสุรินทร์ใกล้ๆห่างกันได้ไปไม่กี่โลเองข้างหลัง
ป๋าไปดูพื้นที่อย่างวันนั้น
ได้แล้ว
ลงได้กี่
ทุ่งนาเลย
ลงกี่เมตรดี
ตรง20พอ
คุณป๋าด้วยแล้วกันเดี๋ยวขออนุญาตเดินชมอุปกรณ์หน่อยนะครับผม
ครับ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 ผมครับผม ขอบคุณมากขอบคุณมากครับครับครับ
เมษาข้างละเฮ้ย30 ดอกอย่าลืมมาให้กำลังใจด้วยตั้งใจสุรินทร์ ได้อะไรกินกันนี่เชฟกระทะห่างผมนี่ลือตะกี้เธอเพจบานตางวะนี่หนู <laughs> บานอุ้ยกลีมจ้ะนี่
เออยังไงน่าลูกเอ้ย
โอ เมืองเกลือเลยนี่
สูตรตำรับเล็กภัตตาคารไม่เลย เนี่ยสูตรภัตตาคารเลย
กระทะรั่ว
อร่อยยืนหนึ่งเลยนะนี่
บอกกระเทียนลุกเลย
เนาะ ไม่กลัวเมียนคลันเลยแต่เจือบกระเตี้ยตะบาดเลย
เราไม่เน้นน้ำมัน
อ่ะ <laughs> เอานะครับ <laughs> อันนี้เป็นภาษาเขมรบ้านผมนะครับผมนี่ทีมงานก็เขมร 100% วันนี้จอขนาด16 เมตรครับผมโอ้ขนาดนี้ไม่ต้องกลัวลมหรอกครับนี่ นะสบายเลย มีจอใหญ่นะครับก็ทีมงานเจ้าภาพนะครับอยากได้จอใหญ่ก็หาพื้นที่ให้เราด้วย นะครับผม วันไหนครับ อ๋อร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดครับผมโพชัยไปเจอกันได้ครับผม นี่ ฝากไปด้วยนะครับ อีกทีมงานหนึ่งนะครับ ของจังหวัดบุรีรัมย์มีงานมีการ นะครับ ผลงานก็ ประสบการณ์หลายๆ ปีนะครับ สามารถติดตามรับชมทาง สื่อออนไลน์นะครับ ทางเพจทาง YouTube นะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะ YouTube หลายช่องก็ถ่ายไว้นะครับผม เข้าไปดูแต่ละยุคแต่ละสมัยของจำปาทองว่า ตอนเนี้ย2005
2025
เฮ้ย 2025 เออ นะครับ ใช้เป็นระบบนี้แล้ว แต่ถ้าท่านใดที่อยากกลับไปดูว่าจำปาทองตั้งแต่รุ่นแรกๆ เล่นกันมาตั้งแต่ระบบฟิล์มนะครับ ก็ตั้งแต่ผีเสื้อหรือว่า อะไรต่างๆ ก็สามารถเข้าไปตามดูได้เนาะอาจารย์
ใช่ครับ
ดู
ตามได้
หลายๆหรือในเพจก็ได้
ทางหลายสื่อ ใช่ครับ
นะครับ ไปดูผลงานเก่าๆนะครับ
ครับ
ก็เป็นอีกหน่วยหนึ่งแล้วกันครับผม ใจรักในส่วนของหนังกลางแปลงก็ดูเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมถือว่า สืบสานนะครับผมอีกหนึ่งมโหรสพของ พี่น้องเรานะครับ มีงานมีการก็ติดต่อกันเข้ามาได้ ส่วนเรื่องราคา นะครับ ก็ หลังไมค์กันเอาแล้วกัน เบอร์โทรศัพท์ 0872415370 งานเล็กงานใหญ่มีงบเท่าไหร่ปรึกษาเราก่อนดีกว่า ใช้คำนี้ดีกว่าเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับ
นะครับ งบสามารถ
ถ้าไปได้ก็
จัดให้ได้
ได้
เอาอาจารย์นี่ทำอะไรอยู่
ตอนนี้ก็แค่รอเวลา อยาก
เสร็จหมดแล้ว
เสร็จหมดแล้ว
ชุดนี้ผมทำจริงๆนะสมมติงานด่วนนี่ใช้เวลาติดตั้ง
2 ชั่วโมงครึ่งจบ
2 ชั่วโมงครึ่งตึ้มเลย
ใช่ พร้อมเปิดเลย2 ชั่วโมงครึ่ง
ถ้าไม่ใช่งานเบรกนะ
เคยเจองานหนึ่งไปเจ้าภาพโทรมาตอนเที่ยง ลูกน้องมาเสร็จไปถึงหน้างานบ่าย 3 5 โมงครึ่งเปิดเลย
ครับ
ไฟเสร็จทุกอย่างหมดแล้ว
แต่ถ้าประเภทที่แบบรถถอยเข้าไม่ได้ก็อันนั้นก็
ถ้าแบกหน่อยก็ บวกสักชั่วโมงหนึ่งไม่เกินนั้น
เนาะเพราะว่าแต่ก็มีนะ
มี
หนังกลางแปลงนี่เลือกไม่ได้จริงๆเนาะอาจารย์เนาะสถานที่นี่
วงเล็บว่าอีสาน เราเลือกไม่ได้หรอกบางทีทุ่งนาถ้าเกิดรถติดแล้ว มาฉุกเฉินจริงๆก็ต้องแบก
ประสบการณ์สักหนึ่งประสบการณ์สิหนักสุด ยังไงเบรกไหม
หนักสุด เป็นตู้ชุดเก่า ใช้คำนี้ป่ะ
2 ดอกเหรอผีเสื้อ
สองดอกมันพาร์ท
21 นิ้วด้วย
ฝนใช่ฝนตกตั้งแต่6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้า รถไม่สามารถเข้าได้แบกกันระยะประมาณ100 เมตร ตู้สี่ชั้นแบกมา ชุดใหญ่ 64 ดอก
ไม่มีรถไถรถอะไรเลยเบรกล้วนๆเลย
แบกล้วนๆรถมันถอยเข้าไม่ได้ แบก เพราะว่าต้องไปงานต่อด้วย
ครับ
แต่ก็ทัน แล้วก็มีเขาเรียกอะไรอาชีพทีมงาน
ในงานนั้นก็
ใช่ สู้ตาย
เพราะปกตินี่คือรถถอยถึงเอาของลงได้
ถอยถึงใช่อันนี้มันไม่ได้ก็ต้อง
แต่งานนั้นคือแบบ
ไม่จริงๆนะ6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้า
นี่คือชีวิตจริงนะครับสำหรับ
ฝนตกหนักมาก ชีวิตจริงเราเลือกไม่ได้
พี่น้องเราที่จะรับงานแล้วก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยฝนตกเจ้าภาพไม่ยกเลิกนะ
ไม่
ไปถึงต้องลงนะครับฉายทั้งฝนเลยนะเช้าก็เก็บจอไปต่อเลย
ใช่ เราเลือกไม่ได้ตามสถานการณ์
เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ต้องแบบสู้กันจริงๆนะอาจารย์เนาะ
ใช่ มันอยู่ที่ทีมงานเราจะสู้ด้วยไหมกันเอง
สำคัญที่สุดคือทีมงานนะครับต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่าลม
ลมเราคุมไม่ได้
มันคุมไม่ได้
ฝนเราคุมไม่ได้
ผมถามคำนี้จะผิดไหมจำปาทองเหมือนผมเคยเห็นในคลิปเคยล้มไหม
ว่า เคยล้มเคยล้ม
นี่
เมื่อประมาณกี่ปีแล้วนะ ประมาณ8 ปีที่แล้ววันนั้นคืออย่างนี้
อา
ผมลงที่ศรีสะเกษ
ครับผม
แล้ววันนั้นวันที่15 เมษา
เออ
ไม่มีลมตอนแรกไม่มีลมเลย
เออ
แล้วคราวนี้หนังเพลงก็เปิดปกติ
ครับผม
แล้ว ลมไม่มีแล้วอยู่ๆลมมาทีเดียวลมหมุนมาจากข้างหลัง
อืม
ล้ม
ตอนนั้นขึ้นจอแล้ว
ขึ้นจอเรียบร้อย
กี่เมตรจารย์
24แล้วตอนนั้นมีคนอยู่หน้าจอมัน400-500
โอ้โฮคนเต้นด้วย
แล้วคราวนี้ใช่กำลังเต้นเลย
เออ
แล้วมันมีเสียงปืนจากนอกวัด แล้วคราวนี้คนก็ตื่นออกไปก่อนไม่ถึง5 นาทีก็ล้ม
โอ้ โชคดีนะ
ลมประมาณ43เพราะมันเช็คได้อยู่แล้วไงใน Google อย่างเงี้ย
อะฮะ
ว่าลมมาเท่าไหร่อย่างเงี้ยตอนนั้นมันคือ
เออ
เราประมาทด้วยเองด้วยแหละเพราะว่าลมมันไม่มีแล้วอยู่ก็มาทีเดียว
อืมก็คือปกตินี่ถ้าทำหนังอะเขาจะมองธงเป็นหลักเนาะอาจารย์เนาะถ้าเริ่มมาแล้วนี่ก็คือประมวลผลกันแล้ว
ล้มเลย ใช่ ใช่เริ่ม แบบอันนี้เอาพาลอมขึ้นข้างหลังนะอะไรอย่างนี้
อา อาถ้ามันไม่ไหวก็แปะจอเล็ก
ใช่
แต่อันนั้นคือ
เราคุมไม่ได้
ไม่มีอะไรเลย
ครั้งเดียวเลย
วุบเดียว
ไม่ถึง5 วิไปเลย
แต่ข้อดีคือมีเสียงปืน
ไม่มี เสียงปืนอย่างนอกวัดใช่คนก็เลยแตกตื่นก่อน
ดังก่อน โอ
ไม่งั้นก็เยอะวันนั้น
้ อันนี้ก็
ล้มมาจากข้างหลังมาหน้า
ประสบการณ์นะครับว่าจำปาทองก็โจเคยล้มเหมือนกันนะแต่ล้มก็วันนั้นจบกันที่ยังไงอาจารย์ใช้โต้ไหมหรือตั้งยังไง
ใช่ วันนั้นจบที่มันฉายต่อไม่ได้เพราะว่าเวลาล้มปุ๊บมันจอขาดครึ่งเลย
อืม
พระครูก็เข้าใจ พอเสร็จปุ๊บ ทีมงานเก็บโครงว่าโครงไหนเสียหาย
อืม
ก็เอาไปส่งไปที่โกดังแล้วต้องไปต่อด้วยไง
อา
ได้16 เมตร
เจ้าภาพต่อไปก็เข้าใจเราอีก
ไป เข้าใจ
เออ
ก็วันต่อวันได้เหมือนเดิม
นี่นะครับอันนี้ก็คือประสบการณ์จริงนะก็คือ จำปาทองก็เคยโดนลมเล่นงานมาแล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เล่น
เคยโดนแล้ว
ระมัดระวังกันให้ดีเหมือนอาจารย์บอกเลยลมคุมไม่ได้จริงๆวึบเดียว
คุมไม่ได้ วุบเดียว
<chuckles> แต่ก็คือทุกวันนี้ก็คือถ้าเป็นช่วงหน้าลมนี่ก็โดนกันประจำอะครับแต่ว่าคือ
โดนประจำแต่เราก็สามารถที่จะดูได้
ถ้าลมที่มัน เห็นตลอดอะมันคุมกันได้มันพอที่จะระวังได้
ใช่ เราเช็คในแอปได้ว่าลมมาเท่าไหร่คืนนี้ทิศทางไหนเราเช็คได้
น่ากลัวที่สุดคือไอ้ประเภทที่ไม่มีอะไรใช่ไหมอาจารย์
ไม่มีอะไรแล้วอยู่ก็มาทีเดียวเลย
<chuckles>
หมดก็หมดเลย
เออแต่ก็ยังดีนะที่แบบ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเยอะเนาะ
ใช่
แล้วก็ยังที่จะขึ้นจอ 16 ให้งานต่อได้
ใช่โครงเสียหายแล้วก็ซ่อมได้แต่ถ้าคน ไปปุ๊บก็คือจบเลย
จำปาทองนี่สามารถรับงานวันต่อวันได้แล้วก็งานด่วน
ได้ครับ วงเล็บด้วยนะว่าไม่เกิน150กิโลต่องานต่อไป เพราะว่าถ้าเกินนั้นก็ได้แต่ว่าเราห่วงทีมงานบางทีมันเหนื่อยเกินไปเช่นขับรถเนาะ เช่นสมมติว่าออกงานมา5 วันติด
ครับผม
ต้องขับต่ออีก200กิโลอย่างเงี้ย
ครับ
บางที อาจจะไม่ไหว
ครับ
อะไรอย่างนี้
นะครับ
แต่ก็พูดคุยกันก่อนได้
วันนี้ก็เนี่ยแหละครับผม เป็นมือซาวอาจารย์
ไม่มือซาวอยู่นู่นครับ
อ๋อ
ปลาอัมชงคู
ใช่ไหม
ใช่
อาจารย์ก็ดูแล
ดูแล
เพจด้วยใช่ไหม
ดูแลเพจด้วย
ครับผมฝาก
เพจตอนนี้ก็กำลังไปได้ดี
ขอบคุณด้วยแล้วกันนะฮะติดตามกันได้นะครับก็
ใช่
อย่างที่ผมบอกแล้วครับอยากไปดูผลงานเก่าๆก็เข้าไปดูตามช่องทางเก่าๆได้นะครับว่าจำปาทองแต่ละยุคแต่ละสมัย เปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างส่วน
ยังไงก็ฝากในเพจด้วย
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ติดตามเพจด้วยใช่ตอนนี้มี
ส่วน
TikTok แล้ว TikTok ก็เป็นชื่อ JP อีสานใต้เพิ่งลงไปเรื่อยยอดยังไม่เยอะเท่าไหร่
หากันง่ายจังทุกวันนี้ก็คือเจ้าภาพก็ติดต่อกันง่ายไม่จำเป็นที่โอ้แต่สมัยก่อนติดต่อกันยากจริงๆนะ
ง่ายครับง่าย ยาก
ต้องไปบกส.ต้องไป อะไรอะ
ตามสำนักงาน
ตามสำนักงานทุกวันนี้นี่
ใช่ ทุกวันนี้มันง่าย
เซ็นสัญญาถึงที่เลย
ง่ายแล้วทุกวันนี้ง่ายโทรกิ้งเดียวโอนมาจำจบ
ง่ายเนาะ
ง่าย
โอนกันแบบ ติดต่อหนังก็ อีกหนึ่งหน่วยนะครับสามารถ entertain ได้นะครับก็คือ ไม่ได้ว่าจะมาตั้งโจโรฉายนะก่อนฉายให้ขาแดนโยกระบบไฟแสงสีเสียงจัดเต็มให้
ครับสไตล์อีสานใต้
นะครับ เต้นเสร็จ
ค่อยฉาย
ค่อยฉายโต้รุ่ง
ใช
นะครับผมก็เจ้าภาพท่านไหนที่ อยากได้ในรูปแบบไหนว่าบางงานก็มีเนาะอาจารย์เนาะฉายเร็ว บางงานก็เต้นดึกหน่อย
ใช่ ก็พูดคุยกันนี้
อันนี้ก็ปรึกษากันเอานะครับสอบถามอาจารย์เดี๋ยวแกก็จะให้คำปรึกษาส่วนเบอร์โทรก็หาไม่ยากหรอกอาจารย์
ครับผม ไม่ยากครับดูในเพจก็รู้แล้ว
เนาะโทรกันเข้ามาอยากได้งานรูปแบบไหน นะครับจอเล็กจอใหญ่ก็ต้องมีพื้นที่ให้ด้วยนะครับไม่ใช่มาบอกว่าอ่ะจ้างมาไหนบอกว่ามีจอใหญ่ทำไมลงไม่ได้
ใช่
พื้นที่ ลงไม่ได้เดี๋ยวพี่น้องต้องหาพื้นที่ให้ด้วยนะครับผมอ่ะขอบคุณอาจารย์ด้วยวันนี้
ครับผม
ได้พูดคุยกันแบบ
ครับ
exclusive เลย ส่วน อุปกรณ์ตามนี้เลยนะครับผมนี่ มาเลือกมาชมกันเอานะครับเจ้าแรก ของจังหวัดบุรีรัมย์ที่ใช้24นิ้วนะครับ มาดูมาชมกันเอาครับผมจำปาทองผลงาน อยากให้มาดูกันก่อนละกันครับผมนะครับผมค่อยจ้างแล้วกันนะครับผมอีกหนึ่งทีมงานหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อของคนบุรีรัมย์เมืองเป๊ะบ้านผม ฝากไปด้วยแล้วกันครับไปแล้วครับสวัสดีครับผม